ครับ เดิน ลงมาข้างล่างครับ
ยาวยาวความมือ
ข้างทาง ไปดูเห็ดข้างทางกันครับ นั่งพักกินน้ำแล้วก็
บอกว่าเฮ็ดไม่มีใครเชื่อแค่ห้ามันลอก
โอ้โห ใหญ่จริง
แค่ดอกที่เห็นดอกเดียวแล้วดอกอื่นไม่เห็น
ครับ
เมื่อกี้ยังหลกอยู่เหมือนเด่นเลย
เมื่อเช้ายังไม่โผล่ครับมาโผล่เมื่อกี้นี่ครับ โอ้โห ออก โคตรใหญ่เลย ครับ
หลังดอกใหญ่ให้ เห็นชัดจัดเลย ต้องเหมือนนี้ครับ
เกาะบุกหวานเจี๊ยบ ใหญ่ๆคนใหญ่ๆ
บอกว่าเฮ็ดห้ามันลอก
ใหญ่มาก
ของใครวะ
สัน